พฤติกรรมที่เหมาะสมในการขับขี่รถจักรยานยนต์ สวมหมวกกันน็อคก่อนขับรถทุกครั้ง หมวกกันน็อคที่ใส่จะต้องมีประสิทธิภาพ มีความแข็งแกร่ง
เลิกเรียนแล้วกินข้าวไหนดีอะ
โรงอาหารไหมล่ะใกล้ๆ
ได้ได้ออกรถเลย
อ่ะใส่หมวก
เอ้ยไม่ต้องใส่หรอกโรงอาหารเองใกล้ๆ
ไม่ได้จะใกล้จะไกลก็ต้องใส่
เปิดไฟเลี้ยวเมื่อต้องการเลี้ยวเสมอ การเปิดไฟเลี้ยวเป็นมารยาทอย่างหนึ่งในการขับรถบนท้องถนน ควรเปิดไฟเลี้ยวก่อนจุดที่ต้องการจะเลี้ยวประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร จะทำให้ลดการเกิดอุบัติเหตุได้
ชะลอความเร็วเมื่อเห็นทางม้าลาย เมื่อเห็นทางม้าลายมีคนข้ามหรือไม่ก็ควรที่จะชะลอความเร็ว หากมีคนข้ามทางม้าลายเราควรชะลอรถและจอดรถเพื่อให้ทางแก่คนข้ามไปก่อนจึงขับต่อไปได้ จอดรอให้รถที่อยู่ในวงเวียนไปก่อน ชะลอรถเสมอเมื่อกำลังจะเข้าวงเวียนเพื่อสังเกตว่ามีรถว่างหรือไม่ แล้วจึงขับรถเข้าวงเวียนอย่างปลอดภัย
พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการขับขี่รถจักรยานยนต์
เล่นโทรศัพท์ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ การเล่นโทรศัพท์ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ จะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นและตนเอง เพราะเมื่อเราไม่ได้โฟกัสกับถนนข้างหน้าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ขับรถซ้อนสาม การขับรถซ้อนสามหรือซ้อนเกินสองคน อาจเกิดอันตรายได้ เพราะอาจทำให้เกิดการเสียการทรงตัว หากสภาพของรถหรือสภาพของถนนไม่เอื้ออำนวย จะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ขับขี่ และอาจเกิดอันตรายกับผู้อื่นอีกด้วย
ขับรถย้อนศรหรือขับรถสวนเลน การขับรถย้อนศรจะพบเห็นได้บ่อยเพราะเกิดจากความมักง่ายของคน จึงนำมาซึ่งการเกิดอุบัติเหตุ เกิดการบาดเจ็บ และอีกสิ่งหนึ่งคือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ขับรถตัดหน้า การขับรถตัดหน้ารถคันอื่นมีความผิดเพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ จนทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บ เนื่องจากการขับรถตัดหน้าทำให้หวาดเสียว และเกิดอาการตกใจต่อผู้อื่นได้ จึงควรมีมารยาทในการขับขี่ไม่ขับรถตัดหน้าผู้อื่น ขับขี่ในเลนรถจักรยาน ไม่ควรขับขี่เข้าไปในเลนจักรยาน เพราะมีไว้ให้รถจักรยานใช้ขับขี่เท่านั้น และทางของรถจักรยานเป็นทางที่แคบ อาจทำให้ไปชนกับรถจักรยานได้ สรุปมารยาทในการขับขี่นะคะ การขับรถจักรยานยนต์บนท้องถนนเป็นการเดินทางที่สะดวกและคล่องตัว แต่มนุษย์เราควรมีจิตสำนึกและมารยาท เพราะหากเป็นคนไม่มีจิตสำนึก มักง่ายจะทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น เช่น เกิดอุบัติเหตุ และอาจทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท หรือจนถึงเกิดการสูญเสียได้ การขับรถจักรยานยนต์อย่างมีมารยาทและไม่ฝ่าฝืนกฎหมาย จะทำให้การเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ
ขอบคุณที่รับชม
ขอบคุณที่รับชมค่ะ